โอเคทุกคน สวัสดีครับ ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วครับ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ผมลืมบางสิ่งบางอย่าง ใจเย็นใจเย็น คนหนึ่งเขาลืมบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าดอง <laughs> ผมเตรียมอยู่เนี่ย ผมทำงานให้พวกคุณเนี่ย สวัสดีทุกคนนะครับ ตัวเขาแบนว่ะ เขาไม่ชอบเลยตัวแบน ผมเศร้าอ่ะ เออนะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ยเดี๋ยวนะ โอเค แป๊บนึงนะคะทุกคนครับแป๊บนึงนะครับ โอเค
เฮ้ย
สวัสดีครับเอ้ยคุณเป็น โดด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 ได้ปะโดดได้ปะ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะทุกคนครับ
เหยียบหัวผมได้ปะ
เฮ้ย
โอเคครับ
เฮ้ย
<chuckles>
โอเค มาแล้วครับ
เฮ้ย
สวัสดีนะคะทุกคนครับ
เอาว่า โอ้โห
<chuckles> โอ้โฮ โคตรเนียน
เขาทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะทุกคนขออนุญาต
ไม่มีใครจับได้แน่นอนอ่ะ
เอ๊ะ
ไป
จริงครับ
ไม่ใครอะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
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 มีสองทางหนึ่งคือเราแฉกันเองกับสองทำเป็นไม่รู้จักกัน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมโมเดลทาคุไม่ขึ้นวะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่บอก
ทำไมอ่ะ บั๊กแน่เลยทาคุบั๊ก
อุ๊ย
อ้าว ใครเป็นอ่ะตอนนี้ใครเป็น
คุณไฮเน
อือฮึ
ทำไมเฮเนเงียบอ่ะเนคุยกับคนดูอยู่เหรอ
ตอนแรกหนูแป๊บนึงแล้วหนูกำลังต่อยกับ
Discord นะครับ
OBS เอ้ยได้แล้ว อะตุตาตุตา
เฮ้ยขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ
เออ
คนมี
เดี๋ยวลองดิ
มันเป็นแบบเป็นเทคนิคของคนที่มีทิปพิเศษครับใช่
ก็บอกสิว่าเราเตี้ยทำไม่ได้หรอก
กระโดดไงกระโดดแล้วย่อ
<laughs>
ตัวเขาก็แค่นี้ มันก็เหมือนย่ออยู่เลย
รู้สึกเหมือนไลฟ์จะหมุนนะครับอ้าวว้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนึกว่าหัวหาย <laughs>
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดี
เฮ้ยนะครับเขาขอไปเอาดองก่อนแป๊บนึง
สวัสดีคนจากฝั่ง
ดองดอง
ดอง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 
Nebula ด้วยนะครับเออ คนไม่เตรียมไลฟ์ก็งี้แหละเออ
ผมเตรียมแล้วผมเตรียมแล้วผมเตรียมแล้ว
นี่ไง เออตั้งนงตั้งนานนะมัวแต่ไปแบบเออ
อะไร
ไปเล่น Albion ติดเกม Albion เนี่ยเออ
อะไรอะไร ผม
หรือจะเถียง
ผมไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นนะ ผมไม่ได้ไปฟาร์ม
ไม่ทำอะไรแบบนั้นแปลว่า
ผมไม่ได้ไปฟาร์มมา5 ชั่วโมงเลยนะ
โอ้โฮ
โอ้โฮก็แค่5 ชั่วโมงเปล่าวะ
เลย
<laughs> โอเค
นี่กะเล่นทุกวันเลยเหรอนี่คือแบบว่าเส้นเลือดเปล่าเนี่ยมันอยู่ในกระแสเลือดเปล่าเนี่ย
<laughs> รู้ได้ไงอะ
หนักกว่าเสพอีกนะเนี่ย
ใครคือเส ใครคือเส
อันนี้คือไอ้คนตามล่าอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่เขายืนนิ่งอยู่นะคะทุกคนอย่าบอกนะมีคนฆ่าเขาไปแล้วอะ
สวัสดีคุณทรายด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีคุณทีเอ็มแล้วก็สวัสดีคุณ
แป๊บนึงนะคะเขาขอเอา
คุณลิตเติ้ลด้วยนะครับโอ้โฮสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยคุณอีตันสวัสดีค่ะ อืม
สวัสดีค่ะ
ทาคุมะแม่งไม่โหลดทาคุมะแม่งลูกเมียน้อย
อุ๊ย
ลูกเมียน้อย
<laughs> ทาคุมะลูกเมียน้อยทาคุมะภาพไม่โหลด
ครับ
มาแล้ว
อ่ะ
ก็ไม่ต้องไปสนใจมันก็ไม่ต้องไปโหลดมัน
เปิดไลฟ์
แรงมาก
มันต้องมีดี
และไอ้คนไล่ล่าหายไปไหนแล้วเนี่ยเงียบเชียว
โอเคทิ้งแม่งเลยทาคุ
นั่นสิ คำถามคือใครเป็นคนล่านะคือ
คน
บอลแดง
คนเดียว
ไทยนี้
ผมเปล่าอ้าวคุณไทนี่โอเค
ไม
ไม่ใช่หนูดิไม่ใช่หนูหนูตายแล้ว
่ ใคร
ไม่รู้แล้ว
ๆเดี๋ยว
แป๊บนึงนะคะทุกคนครับ
คุณแมวคุณนั่นแหละ คุณมนุษย์
เออว่ะ
หนูว่าตุยเย่วาตานาเบะไอโกะไปแล้ว
ทุกคนครับสักครู่นะ
อ้าว
Sorry
คะ
อ้าว
Story
ไม่อ้าวแล้วใครเป็นคนล่า
ผมเองผมเองผมเอง
อ้าวแล้วบอลมันอยู่ไหน
มา มีเป็น
บอลมันอยู่ไหน
ใช่สวัสดีครับคุณไทยขอบคุณสำหรับการต่อสมาชิกนะคะอยู่ด้วยกันมา6 เดือนแล้ว welcome welcome ครับ
กดคลิกขวา ค้างกดคลิกขวาค้างคลิกขวาค้างสู่บอลสูดบอลสูดบอล
สวัสดีครับลูกพี่สวัสดีครับสวัสดีคุณออกันนะคะสวัสดีครับ
สวัสดี
โอโย
สวัสดีทุกคนนะคะ
เอาละครับผมตอนนี้อุมารุกำลังไล่ล่าหาคนชั่วนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไล่ล่าครับผมกด shift วิ่งกด shift วิ่งกด
คนชั่ว คน คน
shift ค้างวิ่ง
คนชั่วที่ว่าหรือใครบ้างอะ
อันนี้หนู
ไม่อยากวิ่งเดี๋ยวมันกระตุก
หนูเปลี่ยนคนดูยังไงอะตอนนี้หนูดูพี่เป็ดอยู่อะ
นั่นน่ะสิ
พี่ออกไปไหนไม่ได้กด
คลิกซ้ายหรือเปล่าคะคลิกซ้ายคลิกซ้าย
ก็กดคลิก ซ้ายธรรมดาคลิกซ้ายธรรมดาเปลี่ยนได้
อาเอาแสดงว่าเหลือพี่คนเดียวแล้วพี่หรือเปล่า
เอาจริงเหรอ
เออ
เฮ้ยเหลือ Nebula เงียบเลยอะ
มันไปได้อยู่ไหนอ่ะ
ผมแบบผมพยายามใส่ภาพทุกคนอยู่แต่ทุกคนแม่ง
นี่ไง
เอออย่าลืมไปเอาบอลด้วยดิ
<laughs> ไม่มีใครเจอเรา
มีคนปาบอลแล้วทิ้งบอล
ไม่มีใครเจอเรานะคะทุกคน
ผมได้ยินเสียงบุบบับ บุบบิบบุบบิบอยู่ใกล้ๆเออ
เสียใจ
นี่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 
บุบบิบบุบบิบ
เออเอานี้ก็ได้นี่หว่าเออใช่ๆเรา
มามีแล้วมามี
นี่นี่นี่
มีสิ่งนั้นอยู่
ยังมี ปัญหาไอ้ internet error อยู่เปล่า
ไม่มีแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูลองเข้าใหม่ดูแล้วกัน
มันจะกระตุก
นี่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 เต็ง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 มานี่มานี่มานี่
หน่อยๆฮะ
ตามสายไฟตามแสงไฟมา
แป๊บนึงนะครับทุกคนครับ ผมขออนุญาตนะครับ
เออ
สายไฟ
ทุกคนต้องใจเย็นๆนะครับ
ตามสายไฟ
ฮะ
ตามแสงไฟมานี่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 
อ้าว ใครนิ่งๆเหรอ
อยู่นี่อยู่นี่ นี่นี่นี่
ใช่ๆหนูออกมาออกเดี๋ยวเข้าใหม่เดี๋ยวหนูเข้าใหม่
เอ่อ
นี่ไงนี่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 เห็นแสงไฟไหมเห็นแสงไฟไหม
อืมๆ แป๊บนึงนะ
เห็นแสงไฟไหม นี่ๆๆๆๆๆๆนี่ๆๆๆ
เอ๊ะเอ๊ะ
นี่ๆๆๆ
เอ๊ะ
โอเค
นี่ๆๆๆๆๆเออนั่นน่ะ
โอ้โห
เออ
โอเคครับผม
ฉันสัมผัสได้ถึงไฟแห่งพระธรรมไม่ไม่ไม่
<laughs>
What the hell เกิดอะไรขึ้นวะน่ะ
โอ้โห
พ่อเชิญหนูใหม่หน่อยได้ไหม
อ้าว ปาต้องกดค้างกดค้างกดค้างกดกดค้างกดค้าง กดค้างกดค้างกดค้าง สวัสดีครับคุณลิตเติ้ลสวัสดี
ตอนหนูมัน
อะไร
ครับสวัสดี
connecting มีปัญหา
มองบนแล้วก็กดค้าง
กดอะไร มองบนแล้วก็กดค้าง
ทำอะไรไม่อย่าถอยไปอย่าเข้ามาใกล้ผม
เออ
เฮ้ยทุกคนคะเขากำลังทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้
เดียว
เย่
ค่ะทุกคน
เย่ ดูดิเบ
ส่วนเราแบบ
เย่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยืนสบายมากค่ะไม่มีใครมาตีเรา
เอ้ย
งงว่ะ งงว่ะ
จุ๊บ
โอเค
ออกมาเถอะคุณเป็ด
อ่านะ
ทุกคนได้ยินเสียง
เอาตายแล้ว
เอาเข้าแล้ว
ใน Discord ไหมเอ่ย
<chuckles>
เดี๋ยวนะคะ
เสียง Discord
ผม
โหลดไป
มันดังไปไหมหรือว่ามันเบาไปไหม
ถอดไป โยนบอลใส่
ปรับเสียง Discord แบบ
อ้าว
ทำไมเขาโหลดภาพไม่ได้วะ
ทำไมอยู่ที่ผม
ใจเย็นใจเย็นเราคุยกันได้เราคุยกันได้คุยกันได้นะ
อืม เราคุยกันได้อย่างเงี้ย
เราคุยกันได้
ใช่ใช่
ทุกคน
เรา
เรา
วุ่นวายมากเลย
คุยกันได้เราคุยกันได้
เราคือเราให้เวลาทุกคนได้หลบหนีไงครับเราให้เวลาทุกคนได้หลบหนีไง
<laughs> ให้เวลาแบบไหนวะ
<laughs> นี่ไงผมนับอยู่เนี่ย30
<laughs>
ใช่
29
โอ้โฮ
28 27
ให้เวลาขนาดนั้นก็ไม่รอดเหมือนเดิมแล้วเปล่า
เราโหลด
26 25 24ไปไปไปซ่อนไปซ่อน
โอเค โอเคนะคะโอเคโอเคโอเค
อ้าวแสดงว่าคุณเมื่อกี้คุณเนวิราเดียงไปแล้วเหรอ
เขาตายแล้วเหรอเขายังไม่รู้เลยว่าเขามีชีวิตรอดหรือเปล่า
เนี่ย นั่นสิ
ใช่ทุกคนคะ
มีชีวิตรอดไหมนะ
คนมีใครฆ่าเขายังถามหน่อยในนี้
ยัง
ยัง
ใช่ไหมเขารอดได้ไงวะ
แหมเป็นกระต่ายตัวขาวยืนอยู่นะครับตอนเนี้ย
ไม่ก็ตายไปแล้วรอบหนึ่งไงนี่ก็รอบใหม่แล้ว
ใช่
ไม่ก็คือแบบคือทุกคนกำลังเริ่มใหม่กันอยู่ไงแต่ตอนเนี้ยเขายังอยู่นิ่งๆนะคะ
เนี่ยไม่ ใช่ตอนนี้ทุกคนยังอยู่นิ่งๆ
เขายังไม่ได้เดินอะไรเลย จอคุณเนค้างเหรอไม่ได้
จริงจริงจริง
ค้างครับผมกำลังพยายามอันนี้อยู่ ยังคนอื่นอ่ะเขาเล่นกันอยู่เว้ยแต่เราอ่ะไม่ได้เล่น <chuckles> เราพยายามปรับอยู่ปรับ
ไม่ ไม่ต้องไปแก้มัน
แก้อยู่เว้ยเดี๋ยวทุกคนจะไม่คิด
ดู
ที่จะแบบ
<chuckles>
พยายามที่จะแบบแนะนำตัวเองหน่อยเหรอคะทุกคนคะ
เราต้องอันนำด้วยเหรอ
ต้องแนะนำดิ ฮัลโหลสวัสดีครับคุณเป็ดครับ
มันต้องนำด้วยเหรอ
นี่นะคะนี่
สวัสดีครับ
ใครคะนี่ใครคะนี่ใครคะนี่ใครคะ
ผมสวัสดีครับผมเพสนาดีรักนะครับผมเป็นวีที่ช่วงนี้ไม่ค่อยไลฟ์นะครับ <laughs> ไม่ค่อยว่าง
พี่ที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้
หนูนึกว่าพี่จะบอกสวัสดีฮาฟูซะละ
สวัสดีครับ ดีครับพวก
แป๊บนึงนะครับผมบินได้อะแป๊บนึงนะ ขอกด ซูมก่อนโอเคนะ เรียบร้อยฮะ
ไม่ใช่อะไร
โอเค ดูดิ
แอบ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 แซบแอบแซบ
ยิงแม่นมากครับยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เจ็บ
แอบแอบแซบแอบแซบคือไม่มีใครเห็นนะบอกเลย
โอเคนะคะ
จริง
จริงๆไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น อย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใคร
เฮ้ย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 ใครทำอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยใครทำอะไรอยู่บนหัว
อย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใคร
เฮ้ยนี่ คุณ Nebula เพิ่งมาผมให้เวลาซ่อน
โอ้โหโอ้โห
<chuckles>
แต่
ผมให้เวลาคุณไปซ่อนเนี่ย10 9
<laughs>
8 7
อ่า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
6
โอ้โฮ
5 4 3 2 1มีอะไรจะสั่งเสียไหมผมเห็นนะคุณแอบอยู่ในห้องเมื่อกี้หัวสีส้มๆนะ <chuckles>
จบแล้วชีวิตเนี้ย
เปิดประตูยังไงอะเปิดประตูยังไงอะ
กด E กด E กด E กด
เปิดประตูยังไง
E มากด E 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 เปิดเข้าไปไปใช
อ๋อเปิดอ่ย่างนี้เหรออ๋ออย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
ถูกต้อง ใช่
จะรอดไหมเนี่ย
อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอคุณ
แล้วนั่นนี่ครับอันนี้เขาปิดประตูตีกระต่ายนะ
กดไงอะ ไหนไหนไหนขอดูหน่อยแป๊บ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 เฮ้ย
กด เอ้ยปิดไม่
ไปดิเข้าไปดิ
ได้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 
อ๋ออ๋ออย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
ใช่อย่าคิดว่าจะวิ่งหนีได้นะอย่าคิดว่าจะวิ่งหนีได้นะไอ้เนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเป้าหมายกันดีกว่าแน่ๆหัวชมพู
โอเค รู้แล้วว่า
เฮ้ยไปเดิน
เชียวนะ
ต้อง
สับส่วนก่อน ส่วนก่อนไอ้พวกนี้ดิ
เออค้างเออ
ค้าง
หายแล้ว
นะคะไปนะคะ
อ้าวเรียบร้อย
ขออนุญาต
อันนี้หัวชมพูจะวิ่งไปไหนหัวชมพูมาคุยกันก่อนสิ
เรียบร้อย
เราต้องรู้แล้วเราต้องลดเสียงใครเนี่ยเรารู้แล้ว
พี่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 เราคุยกันได้เราคุยกันได้พี่เราคุยกันได้เราคุยกัน
อ๋อคุย
โอเคนะคะ
ได้
กันได้นะคุยกันได้
ยิงแม่นมากครับ
คุยกันได้
นี่ไงก็
โอเคครับผมขออนุญาตเช็คก่อนนะคะว่าตอนนี้มีอะไรกันบ้างคือตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงในดิสไหม
เราคือพี่น้องกันใช่ไหมเราคือพี่น้องกันใช่ไหม
เออไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นเฮ้ยไม่มีใครเห็น <chuckles>
เอ้ยเอ้ยพ่อเมื่อกี้พ่ออยู่ตรงที่เมื่อกี้เนี้ย
เอ้ย
ได้ยินเสียงในดิสกันเนาะโอเค
ได้
เดี๋ยวเขาเช็คเสียงในดิสก่อนนะคะ
ถ้าเธออยากรอดพาไปหาซะ
โอเคเสียงดิสขึ้นนะคะ
ได้ได้เดี๋ยวเขาไปหาเดี๋ยวเขาไปหา <laughs>
<laughs>
อะไรอะ อะไรอะ
ร่วมมือเถอะเพื่อความ
ไอ้มันร่วม
โอเคครับผม
ร่วมมือ
อะไรมันร่วมมือ
สองพี่น้อง
เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะโอเคนะโอเคดีนะ
อะไรวะ เฮ้ย
เออเมื่อกี้พ่ออยู่แถวเนี้ยเมื่อกี้น่ะ
เหลือเสียงเขาเบาไปไหม
<chuckles>
<chuckles>
โอ้
พ่อจ๋าอยู่ไหน
<laughs>
ไม่บอกหรอก
หนีหนูไปไหนแล้ว
ไม่บอก
พ่อหนีหนูไปไหนแล้ว
ไม่บอกอะ
แป๊บนึงเปลี่ยนเป้าหมายก่อน
อาจจะอยู่ใน
ได้ยินครับโอเคครับผมแล้วก็สวัสดีคุณ
อันนี้เรามีอะไรอยากคุยเรามีอะไร อยากคุยไหมครับ <chuckles>
ก้องแก๊งสวัสดีคุณทีเอ็มสวัสดีคุณผีแล้วก็สวัสดีคุณแจ๊คแล้วก็เอะซอกแซกแล้วก็คุณ
เราคุยกันได้เราคุยกันได้เราคุยกัน คุยกันได้เราคุยกันได้เราคุยกันได้
ซาซากิด้วยนะครับ
ครับผม
ไปสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราคุยกันได้ครับเราคุยกันได้ครับคุยกันได้เลยครับ
<chuckles>
นั่งไงอะนั่งไงอะอ๋อโอเค
<chuckles> ไปแต่ผมยังจำความแค้นของบอลที่ปาใส่หัวผมตอนนั้นได้นะครับผม
แป๊บนึงนะเขา
<chuckles> บอลสีแดงๆ
โอ้โฮ
ขออนุญาต
อ่ะการที่คุณหลอกคนอ่ะคุณต้องไปคุยกัน
ย้ายก่อน เฮ้ยมันย้ายไม่ได้เออนี่ย้ายได้ย้ายได้โอเค
ทำไมคุณแมวนิ่งมาก
คือ
สวัสดีครับคุณวาฟเฟิลสวัสดีครับ
เลยอ่ะ <chuckles> จริงครับหวัดดีครับหวัดดีครับ
ตะกี้ลืมชื่อผมสินะไม่เขาต้องใช้สมาธิในการแยกเสียงเขาแยกเสียงอยู่ <laughs> เขานั่งฟังตัวเองในยูทูบแล้วเขาก็นั่งฟังใน Discord ด้วยอีกที <laughs> แยกเสียงแยกเสียงอยู่
พี่เห็นหนูด้วยเหรอ <chuckles>
โอ้โหตัวชมพู
ไม่เห็นหูด้วยเหรอ
<chuckles> ตัวชมพูเดินมาแต่ไกล
ไม่มีใครเห็นครับไม่มีใครเห็นจริงไม่มีใครเห็น
<chuckles>
อุ้ยแม่งบักว่ะแม่งเอ้ย
พ่ออยู่ไหนอะ
บาบอน
วาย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 
อยากจะรู้อยู่นะ
เออไม่มีใครเห็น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 
เนี่ยพ่ออยู่ตรงนั้นน่ะพ่ออยู่ตรงนั้นน่ะ
โอเค
ตรงไหน
ตรงนั้นน่ะ
ทุก
ตรงไหน
มันเปิดไฟ
คน
อะตรงไหน
ยังไงนะมันเปิดไฟยังไงนะ
โอเคขออนุญาต
เฮ้ยห้ามเปิดห้ามเปิดห้ามเปิด
อยู่ไหนนะ
เปิดไฟไงนะ
จนกว่าจะเหลือคนเดียวอะห้ามเปิด
มันบักอ่ะ
อยู่ไหนวะ
ตอนนี้มันมืดจังเลย
แป๊บนึงนะมันบักอ่ะมันบักอ่ะมันบักอ่ะ
โอ้
ตอนนี้มันมืดจังเลยครับ
อยู่ไหนกันนะทุกคน
มันทำให้เขาไม่เห็นแชทอ่ะทุกคนไม่งั้นเขาจะเอาในโทรศัพท์มาอ่านเนาะ
เป็ดวิ่งน่ากลัวมาก
โอเค
อร่อย
<chuckles>
เล่นเกม
ทุกคนอยู่ไหนกัน
มากินข้าวแป๊บ
เดี๋ยวเขาเอา iPad มานั่งอ่านแชทดีกว่า
<chuckles> แหม
จะได้อ่านทุกคนได้
มัมข้าว อ
ผมจำแมปไม่ได้ครับผมหลงทาง
ืม
เฮ้ยคุณก็หลงทางเป็นทั้งนั้นแหละ
จริง
จริง
ผมรู้สึกว่าถ้าสมมติถามว่าคุณทาคุอยู่ที่ไหนเหรอต้องที่ที่มืด
เอ้ย
โอ้โหทุกคน ชี้มืด
<chuckles>
ๆที่มืดๆตรงไหนมันมืดบ้าง
<laughs>
คือถามจนสงสัยด้วยความแบบ
โอเคบูดี้จัดเลยโอเคกลับมาที่เกมกันโอเค
ตรงนั้นมันเนียนเหรอพ่อตรงนั้นเนียนเหรอพ่อ
อุ้ย
เอ้ยเนียนดิ
มันก็เนียนอยู่นะ มันเนียนนะ
<laughs>
ถ้ามันไม่เนียน
เอาละ
ก็ถูกหรือ
เนียนนะ
สวัสดีครับ
เปล่า
สวัสดีครับ
ผม
เดินผ่านไป10 รอบเลยนะ
ใช
จริงเหรอผมเดิน่ ผ่านไปหลายรอบแล้วเหรอ
ใช่
แย่แล้ว
คุณเป็ด
ที่จะปวดขนาดนั้นเลยเหรอชี้
<laughs>
เดี๋ยวนะเออ